อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสีน้ำตาลสามสีครีมสองก้นกระเป๋าสำเร็จขนาดใหญ่ก้นกว้าง สิบสองคูณยี่สิบห้าเซนติเมตร หกสิบรู สายกระเป๋าหนังคล้องไหล่พร้อมคอหมา แม่เหล็กแบบสอยขนาด สิบแปด มิล สองชุด ห่วงตัวดี สามทับสี่ ชุดอุปกรณ์กระเป๋าห่วงเหล็กพร้อมคอหมา ป้ายแฮนด์เมดสำหรับติดตกแต่งรหัส หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ห้า ซับในสำเร็จรอบปาก ยี่สิบหก นิ้วทรงก้นเหลี่ยมแบบไม่มีซิป โครเชต์ที่ใช้ สี่ทับศูนย์ ในการถักหรือ สองจุดห้า มิลในการถัก ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักก้นกระเป๋าต่อจากก้นกระเป๋าสำเร็จวงรีขนาดใหญ่ก้นกว้าง ขนาด สิบสองคูณยี่สิบห้า เซนติเมตร จะมีรูอยู่ทั้งหมด หกสิบ รู วิธีถักเราจะเริ่มจากด้านข้างของกึ่งกลางของก้นกระเป๋านะคะ เริ่มจากตรงนี้ตรงโค้งตรงมุมทั้งสี่มุมเราจะถักลงไป ถัก X ลงไปรูละสามหลักจะมีอยู่สี่รู หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ ถ้ารูรูตรงกลางและก็ด้านข้างตามแพทเทิร์นเราก็จะถักลงไปรูละสองหลัก วิธีถักเราก็จะหงายหมุดเข้าหาตัว แล้วก็เริ่มจากตรงกึ่งกลางแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกหนึ่งครั้ง ถักโซ่อีกหนึ่ง อันนี้จะนับเป็นหลักแรก แล้วถักลงไปอีกหนึ่งหลักเป็นสอง อันนี้วิธีถักสองรูนะคะ ถ้าสามรู สามรูเราก็ถักลงไป หนึ่ง สอง สาม จากนั้นให้เพื่อนถักตามแพทเทิร์นมาจนถึงจุดเริ่มต้น จากที่เราถักก้นกระเป๋ามาจนถึงจุดเริ่มต้น ต่อไปเราจะถักลายกระเป๋าแถวแรก เราจะใช้วิธีถักวนเป็นก้นหอยนะคะ เราจะเริ่มถักสีน้ำตาล ถักลงไปในหลัก สี่หลัก เวลาถักสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะสอดหัวเข็มเกี่ยวเอาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง เราจะถักสลับสีและก็วิธีการเปลี่ยนสีไหม เราจะเปลี่ยนสีไหมในหลักสุดท้ายหรือว่าหลักที่สี่ จากนั้นเราจะถักควบสีน้ำตาลแล้วก็ถักเก็บปลายไหมสีครีมไปด้วยนะคะ สำหรับสีครีมเราจะถักริ้วหลัก ริ้วหลักคือการถักเอาเส้นด้านหลังเพียงเส้นเดียวจากนั้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ถักสลับกันมาจนถึงจุดเริ่มต้น พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ สุดท้ายมันจะมาจบที่สีครีมมันจะสลับกันพอดีนะคะ ตั้งแต่แถวที่สองไปเราจะถักตามแนวสี และก็ตรงตำแหน่ง สีน้ำตาลนะคะ เราก็จะถักเป็น X line knit X line knit คือปกติแถวแรกเราจะถักลงไปในหลักแบบนี้นะคะ แถวที่สองเราจะถัก เป็น X line knit ถักลงตรงกลางหลัก ถักลงตรงกลางแบบนี้นะคะ ถักวนเป็นก้นหอยเหมือนเดิม และเปลี่ยนสีไหมในหลักสุดท้ายเหมือนเดิม ตรงตำแหน่งสีครีมเราก็จะถักเป็น X ริ้วหลัก คือเกี่ยวเอาเส้นด้านหลัง อันนี้จะเป็น X ริ้วหลักนะคะ มันจะมีเส้นโผล่ออกมาเส้นเดียวแบบนี้ X line นี้เราจะถักต่อตรงกลางแบบนี้ เราจะถักวนเป็นก้นหอยแล้วถักสลับสีตามแนวสีขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักวนเป็นก้นหอยถักสลับสีกันขึ้นมาทั้งหมด สี่สิบห้า แถว จากนั้นเราจะใส่ห่วงตัวดีด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างกะให้อยู่ตรงกึ่งกลางของก้นกระเป๋า วิธีใส่ห่วงตัวดี เราก็ถักตามลายเดิมนะคะ กะให้ตรงกึ่งกลาง แล้วก็ถักควบกับห่วงตัวดีไปทั้งหมดสี่หลัก จากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมแล้วก็วนไปใส่อีกข้างหนึ่งในรูปแบบเดียวกัน เราจะใส่ห่วงตัวดีด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นเราก็จะถักวนอีกสามแถว หนึ่ง สอง สาม ต่อไปเราจะถักเลื่อนห่วงขอบปากกระเป๋านะคะ ถักสลับสีเหมือนเดิมเพียงแต่เราจะถักเลื่อนห่วง แทงหัวเข็มไปแล้วก็เปลี่ยนสีไหมเป็นสีน้ำตาล จากนั้นให้เราถักเก็บด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราจะสลับกันแบบนี้ ด้านหลังนะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงขอบปากกระเป๋ามาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มสอดตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะถักต่อจากห่วงคอหมาและก็ห่วงวงกลมนะคะ เพื่อเอาไว้เกี่ยวตรงกลางแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีถักเราก็จะถักแบบเดียวกันเริ่มต้น วิธีเริ่มต้น เราก็จะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง ถัก X ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นถักโซ่หนึ่ง พลิกกลับ เราก็จะถักพลิกกลับไปมาทั้งหมดแปดแถว อันนี้นับเป็นแถวแรกนะคะ จากนั้นถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักพลิก กลับไปมาอีกเจ็ด อันนี้คือวิธีการถักนะคะ เราก็ถักพลิกกลับไปมาให้ได้ทั้งหมดแปดแถว หลังจากที่เราถักได้แปดแถวเสร็จแล้วตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย จากนั้นก่อนที่เราจะใส่ซับในนะคะ เราจะเอาป้ายแฮนด์เมดมาติดตรงกลางนะคะ มันจะมีขาเสียบด้านในเราก็ใส่ขาเสียบลงไปแล้วก็ใส่แป้นแล้วก็พับขาเสียบแบบนี้นะคะ จากที่เราติดป้ายแฮนด์เมดเสร็จนะคะ จากนั้นเราจะใส่ซับในให้เราวิธีใส่ซับในให้ง่ายนะคะ พลิกเอาด้านในออกมาแล้วก็เอาซับในสำเร็จแบบนี้นะคะ สวม สวมเข้าไป วิธีนี้จะทำให้เราเย็บซับในได้ง่าย จับให้ตรงขอบด้านข้างของซับในแบบนี้นะคะ ที่มันเป็นสันให้มันอยู่ตรงระหว่างด้านข้างที่มันมีห่วงตัวดีนะคะ ก่อนที่เราจะสอยซับในให้ติดกับขอบปากกระเป๋านะคะ ให้เราใช้เข็มหมุดยึดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยนกขอข้ามวิธีการสอยให้ดูนะคะ เราก็จะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยเลื่อนลงมานิดเดียวนะคะ ให้มันเสมอขอบแบบนี้ จนครบรอบ จากนั้นหลังจากที่เราเย็บซับในติดกับขอบปากกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาห่วงวงกลมกับคอหมาที่เราถักต่อ จากห่วงวงกลมนะคะ แล้วก็เอามาสอยตรงด้านข้างที่เป็นตะเข็บแบบนี้นะคะ เวลาสอยให้เราสอยให้ถึงเนื้อกระเป๋าหรือว่าตัวกระเป๋านะคะ ถ้าเราสอยเฉพาะติดซับในมันจะเพเยอออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เรามันก็จะติดแน่นเลยนะคะ ให้ใช้ปลายเข็มสะกิดให้มันโดนเนื้อกระเป๋าตัวกระเป๋านะคะ เย็บตั้งแต่ตรงนี้นับแถวขึ้นมาประมาณสัก ห้าหก แถวนะคะ ประมาณตรงนี้ เย็บให้แน่นออกมาแบบนี้นะคะ ครึ่งเดียวเย็บประมาณครึ่งเดียวแบบเดียวกันทั้งสองข้าง จากนั้นเราก็พลิกเอาด้านถูกออกมานะคะ หลังจากที่เย็บซับในเสร็จแล้ว จากนั้นเราจะถักสายกระเป๋าลายเกลียวสำหรับวิธีการถักสายกระเป๋านกเคยทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วเพื่อนๆพิมพ์คำว่าสอนถักสายกระเป๋าลายเกลียวนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ นกใช้โซ่ตรงฐานตรงนี้นะคะ โซ่ทั้งหมดหกโซ่ก่อนที่ถักโซ่เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บด้วยนะคะ ถักโซ่หกแล้วถักฐานถัก X พลิกกลับไปมาห้าแถว จากนั้นก็ถักสายลายเกลียวนะคะ แล้วก็ทำฐานแบบเดียวกัน จบด้วยถัก X ห้า ห้าแถวนะคะ ถัก X หกหลักห้าแถว พลิกกลับไปมาเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บทั้งสองข้าง ของนกใช้ความยาวตั้งแต่ฐาน อีกด้านไปถึงอีกด้านแค่สิบสองนิ้วนะคะ มีไว้สำหรับหิ้วหรือพอคล้องแขนได้ จากที่เราถักสายกระเป๋าเสร็จเราก็มาเย็บติดกับขอบปากกระเป๋านะคะกะวางตำแหน่งให้เหมาะสมทั้งสองข้าง ใช้ปลายไหมที่เราเหลือไว้เย็บทั้งสองข้าง จากนั้นเราจะใช้กระดุมแม่เหล็กแบบสอยนะคะ สอยติดกับขอบปากกระเป๋าด้านในแบบนี้ของนกติดสองตัวนะคะ เพื่อนๆจะติดตัวเดียว หรือสองตัวก็ได้ ติดสองตัวเพื่อความหนาแน่นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาสายกระเป๋ามาเกี่ยวกับห่วงตัวดีด้านข้างทั้งสองข้าง อันนี้จะเป็นสายคล้องไหล่นะคะ ถ้าเราจะกระเป๋าทรงนี้จะปล่อยด้านข้างแบบนี้นะคะ ถ้าปล่อยเราก็จะได้ออกมารูปทรงนี้ แต่ด้านในนะคะ ถ้าเราเกี่ยวคอหมากับห่วงวงกลมด้านใน ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวจับจีบด้านใน ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ จากที่เราติดกระดุมแม่เหล็กเสร็จนะคะ จากนั้นเราก็ถักพวงกุญแจดอกไม้มาติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระเป๋าสำหรับพวงกุญแจดอกไม้นกทำคลิปวิดีโอสอนไว้ก่อนหน้านี้เพื่อนๆลองย้อนไปดูได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ